โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง huaknow นะครับ มากับเกม Raft นะครับ กับผมซึ่งเป็นพระเจ้าไปซะแล้ว เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นพระเจ้าไปซะแล้วนะฮะ โอ้ เพราะอะไรนั่นแหละ เพราะว่าเราเป็น Immortal นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวเรา ทำการ mark ที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับ 5792 นั่นเองนะครับ 5792 นะ ต่อไปกัน มาละ อยู่ข้างหลังเรานะครับ เราต้องตีโค้งกลับไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เลี้ยวเรือกันเลย <laughs> ด้วยพลังแห่งพระเจ้ายังไงล่ะ ทุกอย่าง มันก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เราจะทำการเปิดสวิตช์เครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลิตน้ำมัน ที่ผมได้ทำเอาไว้แล้ว เครื่องพลังงาน เครื่องรีไซเคิล หรือแม้กระทั่งเครื่อง ชาร์จแบต แล้วก็เครื่อง ระบบปั๊มน้ำที่ต่อตรงเข้ามาในห้องนะฮะ นี่ยังไง เป็นไงฮะ ต่อขึ้นมาเลย ไว้สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ นะเผื่อสัตว์เลี้ยงเปิดประตูเข้ามา หรือลงไปข้างล่าง หิวข้าวก็ขึ้นข้างบน อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวต้องหาสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ลืมไปเลยฮะว่าต้องไปทางไหน ทีนี้เราก็มีพลังงานแบบไม่จำกัดแล้ว เมื่อเราแบตหมดนะฮะ เราเข้าไปชาร์จ เอาไปชาร์จข้างบนได้ โอ้โห อะไรจะเยี่ยมยอดขนาดนี้ เลยฮะ เปิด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  ป้าบนี่ไงเรียบร้อย นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ พลังงานธรรมชาตินั้นๆเลยฮะ เราต้องไปช่วยผู้คนนะครับ ภารกิจของเราคือ ต้องรีบไปช่วยผู้คนยังไงล่ะ โอเค เราก็จับสัตว์เลี้ยงมาให้ได้ นั่นเอง อะไรที่ไม่ค่อยใช้เราก็จะเก็บเอาไว้นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ไม่ใช้ ตัวนี้ไม่ใช้ละ อันนี้ต้องใช้ อันนี้ก็ ไม่ต้องใช้ ใช้ไว้ จับสัตว์เลี้ยงครับของ ขวดน้ำเก็บไว้ก็ได้ ทิศนี้ โอเค เปิดเครื่องโชว์ไปหนึ่งที โอ้โห ทำงานแล้ว นี่เดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ถอนสมอ เป็นไง ตัวนี้ครับ เราจะไปไวขึ้นหรือเปล่านะฮะ ด้วยพลังแห่ง God <laughs> เราก็จะผ่านด่านแบบโดยแบบ God ช่วยผู้คน พระเจ้าก็ต้องไปช่วยผู้คนนะครับ ไปหาผู้คนกัน พระเจ้าพาร่องแพ แล้วก็ผ่านในเรื่อง แบตก็เต็มแล้วนะเราปล่อยไปงั้นแหละ ฮ่าสดชื่นจังเลย บรรยากาศข้างบนนี้มันดีจริงๆ กังหันปั่นลม ทุกอย่างไปด้วยความรวดเร็ว ผมอยากจะรู้จังเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับไปลุดโพไซดอน โอ้อย่างสวยอ่ะ สุดยอด โอ๊ยตกใจฉลามเสียงเข้าข้างหู <laughs> โถ่เอ้ยฮึบ ทางนี้นะครับก็เป็นน้ำนะฮะเราก็สามารถกินได้นะครับ เติม เติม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  แล้วก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นนะดูดน้ำเข้ามาในเครื่องครับแบตเตอรี่ของเรานะฮะ ก็ดูดเข้านี่ด้วยนะครับนี่ก็คือดูดจากปั๊มน้ำมาเก็บไว้นะครับ เข้าโน่นฮะ ไป เปิดประตูได้ครับปิดประตูได้กันสัตว์หลุดออกนะครับ โอเคเดี๋ยวรอพอใกล้ถึงแล้วผมว่าไม่ไกลครับด้วยพลังงานที่เราเดินเรือ นี่เป็นพลังงานที่แบบไม่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าเราดูตรงนี้แล้วตัวนี้ก็ถอดท่อตรงเข้ามาที่ตัวเก็บนะครับแล้วตัวเก็บก็จะปล่อยไปที่เครื่องพวกนี้ครับเห็นปะ มาต่อมานี่ที่ถังน้ำมันนะครับเผาผลาญตัวนี้เผาผลาญ เป็นพลังงาน นะตัวนี้จะเป็นรีไซเคิลครับใส่พวกขยะนะครับ อันนี้ใช้พลังงานจากอาหารนะครับแล้วก็จะใส่อาหารเข้าไปข้างในครับแล้วก็น้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวพอน้ำผึ้งหมดเราก็เติมฮันนี่เข้าไป ได้ไงสุดยอดเลย เรามาลองดูกันนะครับว่า ใกล้เต็มหรือยัง ใกล้ถึงหรือยัง ประมาณพันกว่าเมตร แต่การเดินทางไวขึ้นนะครับดูดิดูเลข ปึ๊ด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 ถ้าผมติด4ตัวนี่บอกเลยว่าไวโพด นี่แค่2เครื่องนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา สกิปกันไป เอาละครับในที่สุดเราก็เจอกับ เมืองที่3แล้วนะครับเกาะที่3ของเรานะฮะ เป็นเกาะที่ โคตรจะใหญ่ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราโอ้แต่มันเป็นเกาะเฉยๆเนาะมันไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวรอแป๊บ ถึงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวสิ ถึงแล้วครับข้างหน้าเราเลย500เมตร เกาะยังใหญ่นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับเรา คือพระเจ้าแห่งโลกใบนี้ เรามาเพื่อตรวจสอบโลก และผู้คนที่หายไปอย่างปริศนา เอาละในที่สุด เราก็มาถึงทางเข้าจนได้นะครับเดี๋ยวเราจะจอดเรือไว้ตรงนี้เลยนะครับไป ถอนสมอ ปิดเครื่อง เติมเชื้อเพลิงก่อนลง โอเค มาเติมไว้ในนี้ปะไม่รู้เหมือนกันไปครับเราเป็นลูกโพไซดอนอย่าไปกลัวกับอันตรายทั้งปวง <laughs> แค่ครั้งเดียวพระเจ้าก็เสกให้เจ้าตายได้แล้วเจ้าฉลามเฮ้ย เรียบร้อย โอเคครับ เราไปกันเลย ไปหาสัตว์เลี้ยงของเรากัน Non park personal man turn back ที่ พื้นที่ป่าส่วนบุคคลนะครับให้กลับไปกลับทำไมเรามาถึงแล้วอย่าไปกลัว อย่าไปหยองเราต้องมาหาสัตว์เลี้ยงของเราในเกาะนี้แล้วก็หา เบาะแสต่อไป นะครับ เดี๋ยวได้วัน โอ้ this is the bear ธนูเทพเจ้าไง Feel the sun เอ้ย Feel the sun อันนี้ก็คือไซเบอรี่นะครับแต่ไม่จำเป็นนะครับเรา Feel the sun กับน้องหมีไปละ อ๋อเป็นหนังฮะ หนังเนื้อหนังหนังเนื้อเนื้อหนัง หนังแล้วก็เนื้อเนื้อหนัง ไปครับเบาะแสของเราสุดท้ายเราต้องหาให้เจอนั่นก็คือ พินเขียว พินเขียวดาบ เปิดกล่องกัน ไม่มีอะไรครับเราตะลุยหาเบาะแสอื่นเลยดีกว่าเพื่อให้ในเรื่องไปด้วยความรวดเร็ว เมื่อกี้เราได้หัวหมี เทพเจ้าหมี <laughs> ธนูพระเจ้ากับดาบพระเจ้า There is the god เดี๋ยวหาสัตว์เลี้ยงด้วย อย่างน้อยไม่ต้องมีแหละป่าเนี้ยเป็นป่าอย่างใหญ่เลย นี่ไง ขอตัวนี้กลับบ้าน ขอตัวนี้กลับบ้าน เอ้า หลุดโอ้ยเก็บไม่ได้ด้วยเสียเลยวะ ไปไหน เจ้ารามะ ฉันขอ ระยะประชิด นี่ไงล่ะ ได้แล้วเย่ ไปไปไปกลับบ้านกัน ชื่ออะไรดี ชื่อ ลานะ ไม่ภาษาไทยได้เหรอ ลาไหม ป่วย <laughs> ไม่ใช่ลานะ บึบ ไปเหลือฉันกัน ไปเราจะพานายมาบ้าน บ้านของเรา เอาละนะ ข้างบนเลยอ่ะมีหญ้าให้แล้ว เชิญเลยครับน้อง ขอคนหน่อยละกัน เรียบร้อย สวยงาม อือฮึ โอเค เหลือแค่ไข่ใช่ปะ ก็จับนก ต้องหาไก่ด้วยนะครับ หมีจับไม่ได้ หมีเป็นสัตว์ดุร้าย เลี้ยงไม่เชื่อง ไปต่อเลย ไป เลน Ranger Station นะครับ ไปทางขวาดีกว่า Ranger Station ตามรอยดินไปเลย ทางนี้ตรงไป Ranger Station Ranger Station Ranger Station ขวา ใกล้ละ เออ โอ๊ย ธนูเทพ ธนูอ้าย โอ้เข้าไปแล้วนะครับ ขอนะขอนะขอขอ ขอขอขอธนู อ๋อเหมือนตรงนี้จะมี ของใครอะเฮนรี่นะครับเฮนรี่สตาร์คีปเอานะครับ ถอยไป ที่ของเฮนรี่ โอเค เราไป Ranger Station กัน เหมือนมีเสียงกระดิ่ง ทางนี้หรือเปล่า ไปทางขวานะ โอเค ผมมันจะมาผิดทาง ไป Ranger Station Ranger Station ข้างบนเหรอ โอเค Ranger Station อยู่ทางขวาบน อ๋อ นี่ไง ที่อันตราย ปากั้ว เอา ไม่ <laughs> เอา อย่าไปจมนะประเด็น ปึ๊บ เนี่ยเหรอ ที่เขาว่า สวัสดีครับ อ๋อเป็นน้ำมันนะฮะเราทำมาแล้วนะ มาก่อนการ ผู้มาก่อนการ เหมือนจะเป็นอุปกรณ์นะครับมาวางให้ครบ เอ๊ะ ในมีโน้ตเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยอ่าน ตอนจบตอนท้ายนะฮะ ตอนท้ายของคลิป เหมือนที่นี่จะมีแค่นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เหมือนจะมีหอคอย เบอร์รี่ survey กัน โอเคมีเบอร์รี่ งั้นขึ้นหอคอยครับ ภารกิจในคราวนี้เราจะมาหา สัตว์เลี้ยงเราเข้าไปอยู่ในเรือนะครับ ในแพเลยกัน อ้วกแตกแน่หมุนเนี่ย เออ เสียงเปลี่ยนเลย เหมือนเสาวิทยุ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเหรอ อ๋อมีกล่อง มีไม้ มีเสบียง โอเคเข้าข้างในกัน มันจะเป็นศูนย์กระจายสัญญาณนะครับแล้วก็มีเหมือนมีคนอยู่นะแล้วเขาก็ไม่อยู่แล้วหายไปไหนไม่รู้ คนไปไหนหมด เราจะมาจนกว่าจะได้เบาะแสนะครับก็คือสถานที่ต่อไปที่เราต้องไปนะครับ ซึ่งมาแค่นี้เองเบาะแสเรา มีรายชื่อนะฮะ โอเคเราเปิดสัญญาณละ อ๋อมีทั้งหมด3อันนะครับ3 Relay Station Active โอเค แสดงว่าเหลืออีก2 สัญญาณ เราจะลงไปตามป้ายนะ ผมว่า แค่นี้ละมั้งไป ตรงนู้นที่หนึ่งครับ <laughs> เฮ้ย บ้านะเจ้าหมี ต้องขึ้นทางนั้นนะครับ เราต้องหาวิธีขึ้นไป ข้างบน อ่ะนี่จะเป็นริมเกาะละขึ้นไม่ได้ Ranger ไปแล้วก็เหลือ1 2 3นะครับผม โอเคคลิปนี้น่าจะมาแค่ตอนเดียว ไงเจอป้ายละ ป้ายต่อไปมีสะพานนะครับมีนู่นนี่นั่นอ๋อ ต้องเปิดเครื่องให้ครบ3ตัวนะ ต่อไปครับที่2เราจะไป Relay Station 2 กัน เอ๊ะเราไปมาแล้วมันอยู่ที่เดียวกับ Danger นะครับเหลือแค่4กับ6งั้นเราไปทาง4กับ6ทางนี้ เหมือน4กับ6จะอยู่ใกล้ๆกัน ทางขวา โอเค ทางขวา โอเคถูกละขึ้นไปข้างบน เอ๊ะกล่องอะไรวะ เจอ เลื่อย ต้องไปเก็บที่ Danger Station พื้นที่อันตราย <laughs> แน่ เราต้องเก็บตัวอื่นบ้างอ่ะเดี๋ยวไป4ก่อนก็ได้ เดี๋ยวไป6ก่อนเดคิดว่าไง4แล้วกันครับไป4ก่อน ไป4ก่อนเนาะ เหมือนจะไปไม่ได้นะครับเหมือนจะติดนะ เหมือนจะติดจริง ไม่ถึง จากระยะการกระโดดละอ๋อ เหมือนให้เราใช้หินนั่นน่ะ แป๊บนึงนะ ต้องเก็บหิน โอเครู้ละ โอเคใช่เลย เราต้องใช้หินปลา ปลาไปโดนเครื่อง เฮ้ย โอ้ ไม่ทับเราก็ดีเท่าไหร่แล้ว นี่ครับ station ที่4เราขึ้นมาเปิดเครื่องให้ครบนะไม่เจอน้องไก่เลยเหรอ ว่าแย่จัง หาน้องไก่ให้เจอ EP นี้ต้องหาน้องไก่ให้เจอ ไก่ออกไข่รักษาแผลได้ Station ที่4ครับ มีโน้ตไหมไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลยนี่ไงโน้ต
The kids are fighting. Oh, Astrid would have known how to make them stop.
เฮ้ยท่อ
I found her wrench out by the clearing.
โอเคเปิดแล้วอีก 2
I've been calling out on the radio.
บรูโน่ครับ
Please, I just want to talk, sis. Miranda is screaming outside. I hope her and Henry make up soon.
กิน เมกับซูน เก็บให้หมด โอเคเหลือที่เดียวก็ station สุดท้ายครับ station 6โอเค อันนู้น ฝั่งตรงข้ามกับ station 4ครับ ฝนตกเฉย อยากจะเก็บไปจริงๆกระสุนเหลือ8ชิวๆเฮ้ยโดนด้วย ระบบชิ่ง แครี่ แครี่เราอยากจะเก็บนายไปด้วย เราจะเก็บนายไปด้วยเย่ เย่ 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 ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน <laughs> ไปไหนดี ไม่รู้มีโซฟา อ้าวไปเลย ไปไหนเพื่อน เราต้องให้นายตรงนี้ก่อนได้ไหม ทำไมดื้อจังอะ อ้าว ไปไหนลูก โรซ่าไปไหน เดี๋ยวต้องพากลับก่อนละเดี๋ยวผมมาเดินต่อขอข้ามเลยได้ไหมครับ รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวกลับกัน <laughs> รู้แล้วรู้แล้ว เราจะพานายกลับไป ดิเพย์6งั้นไปก่อนก็ได้ ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปทำ quest ด้วยกันเกะกะลูกตานิดนึง ไปทำ quest ด้วยกันไปทำ quest ด้วยกัน เราไป station 6ด้วยกัน อันนู้นแน่เลย อยากลงไปก่อนอ่ะงั้น เฮ้ย อย่านะ นี่มัน สัตว์เลี้ยงของฉัน เองไม่มีสิทธิ์ เข้าใจไหม ใช่ทางนี้ไหมเราต้องกลับไปที่แพก่อน แพจ๋าอยู่ไหนวะหลงทางปะเนี่ย อืม ใช่ถูกทาง เราพาเพื่อนได้มาแล้ว ตั้งชื่อดีกว่า ลาเลย <laughs> โอเค ลาไหมลาเลย ฮึบ อย่านะฉลาม ฉันพาเพื่อนมาแล้ว น่าจะไม่เหงาอีกต่อไป โอเค ขอกลับไปทำหน้าที่ของฉันก่อน ไป ก่อนละ EP เดี๋ยวเราขอทำการข้ามไปที่ ช่วง ตรงนู้นเลยดีกว่าครับจะไม่เสียเวลาไป เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของ station ที่ 6 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปเปิดสัญญาณกันนะครับ จะได้ครบแล้ว นะครบ3 station ละ อาจจะได้เบาะแสอะไรมาเพิ่ม เราไปดูกันนะครับผม ไป ไป <laughs> อุ้ย เก็บก่อน
I haven't seen Errol all night.
เออร์
I asked Miranda, but she and Henry won't tell me anything. Oh, they are hiding something. Did they figure out there's only space for two of them on the boat?
ตอนนี้ก็แบบว่า
I've decided. I leave the triplets in charge of the remaining relay stations.
emotionally โอเค
Bobby will take care of the bears.
เก็บ
Yes, it's for the best.
เอ้ยเจอคน
So many memories of this place.
เจอคน เจอคน
<sighs> We'll find you, sis.
ขอเจอคนเปิดเครื่องก่อน
I promise.
5904นะครับ พื้นที่ต่อไปสัญญาณส่งมาถึงที่นี่ละ นายเป็นใคร จอนนี่ ไหนขอคุยกับจอนนี่หน่อย พวก
Yeah, could you be an angel and help me out a bit?
ใช่ คุณช่วยเป็น นางฟ้าช่วยฉันสักหน่อย ได้ไหม
I owe you big time.
ฉันเป็นหนี้คุณครั้งใหญ่
Oh, man.
โอ้เพื่อน
I would have been a goner without
ฉันจะเป็น บ้าไปแล้ว ถ้าไม่มีคุณ
you. <laughs> Tip for future me.
จะหนีไปไหนไม่รอด เลย
Bears are not cuddly.
หมีเยอะไปหมด
Say, you wouldn't be a rafter, would you?
เอ่อ คุณพูดว่าจะ
If you need some muscle on board, look no further.
เป็นแผล ใช่ไหมถ้าคุณต้องการกล้ามเนื้อ
All right, yeah.
ไปเถอะนะ ได้เลย
Leave the heavy lifting to me.
เดี๋ยวพวกของหนักเดี๋ยวฉันยกเอง ขอไปด้วยได้ไหม อะไรประมาณนี้ ขึ้นมาเลยเพื่อน สหาย สรุปเราก็พาทุกคนขึ้นแพไปหมดแล้ว แต่ ไร้ตัวตน <laughs> เหมือนเก็บใส่กระเป๋าอะนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็จะได้ประมาณ ที่กาลาเวนทาว คาราวานทาวนะครับ เมืองคาราวาน เมืองที่ผู้คนอพยพกันไปนะครับ เมืองคาราวาน โอเค ไปที่ 5904 โอเค ขอ หาไก่ก่อนได้ปะ ไม่มีไก่เลย อยากได้ไก่ ตอนนี้เราก็เปิดครบแล้วนี่ ก็ไม่มีอะไรมั้งครับ ผมว่า เราน่าจะกลับไปที่ เดิมของเรานะฮะ อยู่ไหนวะ จุดหนึ่ง ไป กลับที่เรือกัน โอ้ ร้องกันใหญ่เลย น่าจะสบายดี โอเค โอเค ใช้เวลา 4 วันนะครับ survival 4 วันได้ทั้งหมดนี่ โอ้ สุดยอด โอเค เติมน้ำกัน โอเคครับ สำหรับ EP นี้ เดี๋ยวเป็นไง โอ้ย ฉลาม วัด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว สำหรับ EP นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมถึง 1,000 ซับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า อะไรเนี่ยฉลาม บ๊ายบาย